สวัสดีเพื่อนๆพี่นะครับผมส้มจี๊ด9ธันวาครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สกายวอล์กเสม็ดนางชีนะครับ จังหวัดพังงานะครับ ก็พาเพื่อนๆพี่มาท่องเที่ยวนะครับ วันนี้พาแฟนเพจมาท่องเที่ยวนะครับ ที่เสม็ดนางชีสกายวอล์กเพิ่งเปิดใหม่นะครับนี่ ให้ชมครับ สวยงามเลยนะครับ สวยงามเลยครับ ดูเราเดินไปนู่นนะครับ เห็นไหมครับ มันจะมองเห็นพื้นล่างแบบนี้เลยครับสกายวอล์กเสม็ดนางชีค่าเข้าคนละ500 บาทนะครับ สามารถแลกอาหารได้300 บาทนะครับ อยู่ที่ จังหวัดพังงานะครับเสม็ดนางชีนะครับ ครับ วิวก็จะสวยงามแบบนี้นะครับ ตามในภาพที่ผมกำลังถ่ายให้ชมเลยนะครับเนี่ย ตามในภาพเลยเห็นไหมครับนี่สกายวอล์กเสม็ดนางชีนะครับนี่วิว หลักล้านนะครับนี่ เห็นไหมครับ เนี่ยสกายวอล์กเสม็ดนางชีมันจะตรงไปทางนี้นะครับ นี่ตรงไปทางนี้ครับนี่ ครับสกายวอล์กเสม็ดนางชีนะครับ นี่ครับ
รอบเขานั่นที่เขานั่ง
เห็นไหมครับ ยาวเลยนะครับ สวยงามนะครับสกายวอล์กเสม็ดนางชีนะครับ แนะนำเพื่อนๆพี่นะครับมาท่องเที่ยวนะครับ ที่ จังหวัดพังงานะครับ การท่องเที่ยวของประเทศไทยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ เข้าสู่จังหวัดพังงานะครับ นี่ครับ เสม็ดนางชี เราพบกับผมนะครับส้มจี๊ด9ธันวานะครับ ในปั่นทุกที่ที่มีทางครับ ขอบคุณครับ